คนผิดควรจะได้รับการลงโทษ แต่ปัญหาของสังคมไทยเวลานี้คือ แม้กระทั่งคุณจะพูดว่าใครคือคนผิด คุณยังพูดไม่ได้ ทั้งๆที่คุณรู้อยู่ว่าใครอยู่เบื้องหลัง ภาพข่าวเหตุการณ์ไทม์ไลน์ทั้งหมดที่มันลำดับอยู่ แต่คุณพูดไม่ได้ แล้วคุณก็เอามา ลงโทษไม่ได้ แต่ผมยังเชื่อว่า มันต้องเปลี่ยนแปลงได้ และมีโอกาสเปลี่ยนแปลง ผมยังเชื่ออย่างนั้น
ใช่ไหมอันนั้นก็คือสัญญาณความรุนแรงมันก็มีมาตลอด มันก็จะโดนปาระเบิดขวดโดนอะไรแบบเนี้ยคือมันจะโดนอยู่ตลอดจริงๆมันก็ส่งสัญญาณอยู่แล้วแหละว่ามันจะเกิดความรุนแรงแล้วมันจะปราบแต่เราไม่รู้ว่ามันเมื่อไหร่ ไอ้การคุกคามการอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ทำให้ผู้นำนักศึกษาจำนวนหนึ่งเนี่ยเข้าป่าไปก่อนแล้ว
ช่วงก่อน 6 ตุลาผมเป็น คนทำหนังสือ แล้วก็เป็นผู้ร่วมชุมนุมธรรมดา จริงๆวันที่ 5 เนี่ยผมก็ไป แต่ว่าพอดึกหน่อยสัก 2-3 ทุ่มอะไรรถเมล์ใกล้จะหมดอะไรเราก็กลับ กลุ่มพวกผมเนี่ยก็วิเคราะห์ว่า ก็มีความเสี่ยงอันตรายนะฮะ แล้วเราก็ มีภารกิจที่ต้องทำ เช้าผมก็ต้องทำงานเหมือนคนทำงานทั่วไปเนี่ย เพราะว่าทำสำนักพิมพ์แล้ว
จำรายละเอียดไม่ได้มันชุลมุน แต่รู้แต่ว่าผมจะอยู่โซนหน้าตึกบัญชีอยู่แล้ว คือวันที่6อ่ะ มันก็อยู่ด้วยกันหมดนั่นแหละแล้วก็มันก็แตกกระจาย พอแตกกระจายเข้าไปพอมีการยิงระเบิดยิงอะไรต่างๆเนี่ยมันก็แตกเข้าไปในตึกบัญชีอนุวัฒน์เนี่ยเขาก็กระโดดถีบไอ้ประตูตึกบัญชี เพื่อให้ประตูมันพังแล้วจะได้แบบคนจะได้เข้าไปหลบกัน ก็เขาก็โดนยิงพอดี ก็สักครู่หนึ่งก็เสียชีวิตอะเพราะมันเป็น M16 คิดว่ามันยิงเราตายได้พอทหารมันก็เข้ามา พอเข้ามาปุ๊บมันก็ไอ้พวกนี้ด่าตะโกนด่าก็เอาพานท้ายปืนซัดตู้มเข้าที่หน้าอก ไล่ให้ออกมามานอนกลางสนาม ผู้ว่าแล้วก็ถอดเสื้อแล้วก็เอาขึ้นรถไปที่ โรงเรียนพลตำรวจบางเขน
ถ้าบอกว่านักศึกษาเป็นคอมมิวนิสต์เนี่ยนะฮะ มันก็เกินไป เพียงแต่ว่า เขารับได้ไหม กับแนวความคิด แบบสังคมนิยมแบบฝ่ายซ้ายเนี่ยเขารับได้ เพราะมันเป็นอุดมการณ์ของคนหนุ่มสาว ในเวลานั้น การทำเพื่อคนยากคนจน การทำเพื่อคนที่ถูกกดขี่ คนที่ถูกเอาเปรียบในสังคม นี่มันเป็นสิ่งที่คนหนุ่มสาว ใฝ่ฝันน่ะ
ในโลกยุคนั้นมันก็คือผมก็เหมือนกับบอกว่า มันไม่มีทางอื่นใช่ไหมมันเหมือนกับว่าในประเทศโลกที่3ทั้งหลายเนี่ยมันก็คือ มันไม่มีแบบรูปแบบของประชาธิปไตยอ่ะ มันก็คือแบบมันก็จะเป็นเผด็จการแบบที่ อเมริกาหนุนหลัง แล้วก็สู้กับฝั่งที่กองกำลังฝั่งคอมมิวนิสต์ที่มันสู้กันสองฝั่ง มันไม่มีคำว่า ไอ้เสรีประชาธิปไตยอยู่ตรงในพื้นที่แบบนี้ ในตะวันตกมันมีตกลงเราจะเลือกไปทางไหน พม่าวันนี้ ถ้าคุณคิดว่าคุณถูกปราบว่าคุณทำไงคุณก็ต้องเข้าป่าจับปืนอะ ไอ้โลกนี้ไม่มีนรกสวรรค์ไม่มีบุญธรรมกำแต่งไม่มีอะไรแบบนี้ใช่ไหมคือทุกอย่างมันเป็นวิทยาศาสตร์ มันคือโลกมันคือเทหวัตถุมันแล้วก็ความคิดมันก็คือเป็นความคิดที่มันทันสมัยกับโลกยุคนั้นเยอะมากแล้วมันก็จะมีแบบอย่างจิตภูมิศักดิ์อย่างเชกัวล่าอะไรฮะ มันเป็นกระแสโลกอ่ะมันไม่ใช่เฉพาะเรา ประชาธิปไตยมันถอยหลัง ความเป็นประชาธิปไตยมันถูกบดบังให้ถอยหลังไปแล้วก็ มันเหมือนกับคลื่นมันมาซ้ำรอยใหม่ประชาธิปไตยในยุคปัจจุบันมันก็ไม่ได้บอกว่าคุณจะต้องเป็นประชาธิปไตยแบบที่ แบบดั้งเดิมแบบอะไรอะแบบที่เป็นกันมามันต้องมีความลดความเหลื่อมล้ำมากขึ้นมีการกระจายความมั่งคั่งเป็นต่างๆการปกป้องดูแลสิ่งแวดล้อมเรื่องโลกอนาคตการมองอะไรต่างๆมันเป็นกระแสที่ผมคิดว่า มันก็ขึ้นมาในช่วงนี้แล้วมันเป็นทั้งโลกด้วยมันเป็นทั้งโลกด้วยแล้วมันก็ส่งอิทธิพลต่อคนรุ่นใหม่ไทยด้วยนะ
ผมคิดว่าความขัดแย้งในรุ่นผม ผมใช้คำว่าความขัดแย้งทางชนชั้น คือคนที่มั่งมี กับคนที่ด้อยโอกาส แต่ปัจจุบันเนี่ยมันเป็นความขัดแย้งของเจเนอเรชัน คือความขัดแย้งระหว่างรุ่น คือคนรุ่นใหม่ ปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีอนาคต สำหรับเขาเลย นะครับ คุณอยากจะทำงานทำการดีๆ คุณไม่มีโอกาส มันมองไม่เห็นเลยว่าประเทศนี้จะมีอนาคตสำหรับพวกเขา คุณเรียนมาแทบเป็นแทบตาย เรียนจบมาอยากไปอยู่ต่างประเทศ เพราะประเทศนี้ไม่ให้โอกาสกับเขา คุณคิดว่าจำเป็นต้องเปลี่ยนไหมล่ะ
ในอดีตเนี่ย มันเป็นขบวนจริงๆมันเป็นขบวนที่มีการจัดตั้งแบบ อย่างเป็นระบบเลย ใช่ไหมมันมีแนวคิดมียุทธศาสตร์ยุทธวิธีมีอะไรต่างๆที่ เหมือนกับว่าเราเป็นหนึ่งเดียวค่อนข้างเยอะ แต่โลกยุคปัจจุบันมันไม่ใช่อ่ะ แล้วมันใหญ่กว่า มันกว้างกว่ามันอยู่ในโลกออนไลน์ด้วย ความกว้างกว่าใหญ่กว่าเนี่ยมันทำให้มันมีความหลากหลายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายอันนี้ มันมีด้านดีตรงที่ว่ามันไม่ได้ไปทางเดียวแบบที่คุณจะต้องพากันไปแบบ ถ้าลงเหวลงอะไรก็ลงกันหมดอะ ลักษณะความหลากหลายอันนี้เนี่ยมันผมคิดว่า มันแตกต่างอะเราอย่าไปบอกว่ามันแย่กว่าผมคิดว่ามันมีด้านที่ดีกว่า